จับโป๊ะแตกทหารเขมรนะท่านผู้ชมนะวันนี้นะ ท่านผู้ชมสังเกตไหมว่าทหารเขมรตั้งใจถ่ายรูป ตั้งใจถ่ายวิดีโอทหารไทยนะเพื่อให้ชาวโลกได้รับรู้ว่า นี่คือแผ่นดินเขมรนะครับผม แต่ ท่านผู้ชมคิดไหมว่า ถ้าจะเดินป่าถ้าจะไปเดินลาดตระเวนนะทำไมไม่ใส่รองเท้านี่ครับจุดนี้ฮะ นะครับผมทำให้ชาวโลกได้รับรู้กันไปทั่วเลยนะว่าเขมรสร้างเรื่องขึ้นมาสร้างคอนเทนต์ขึ้นมาเพื่ออยากให้ ชาวโลกได้รู้แต่ชาวโลกควรคิด ดีๆก่อนนะฮะว่าเป็นเกมของเขมรหรือเปล่านะครับผม สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะฮะวันนี้นะฮะมาจับโป๊ะเขมรกันผมคิดว่านะ นะครับผมก็คือเขมรเนี่ย ตั้งใจนะฮะจะทำคลิป เกี่ยวกับทหารไทยตั้งใจไปถ่ายทหารไทยโดยตรงนะฮะสังเกตได้ว่าเนี่ยครับ จะมี ทหารเขมรไม่ใส่รองเท้าเลยนะฮะ ทั้งที่เดินป่านะปกติก็ต้องใส่ทหารเขมรมีอยู่แล้วรองเท้านะเพียงแต่ เพียงแต่ลืมลืมใส่ไปว่าวันนี้เราจะไปทำคลิปเกี่ยวกับทหารไทยกันนะ ตั้งใจตั้งใจถ่ายทหารไทยให้ชาวโลกได้รู้นะครับผมนี่คือรูปภาพนะที่จับโป๊ะได้นะโป๊ะแตกซะแล้วเขมร คนไทยรู้ทันแล้วกันนะ นี่ครับ ก็ ไม่ใส่รองเท้าดู แต่ละคนก็ใส่เป็นบางคนจริงๆแล้วเดินป่าก็ต้องใส่ใช่ไหมครับ ต้องใส่รองเท้าคอมแบททหารน่ะ ไม่งั้นก็เหยียบน้ำมาดินะ ในป่านะ มันเป็นเกมของเขมรนะครับท่านผู้ชม รู้ไหมว่าเป็นเกมของเขมร ไม่ใส่รองเท้า กะว่าจะมาถ่ายคลิป ของทหารไทยโดยตรงนะครับ ไปฟ้องชาวโลก นะ ท่านผู้ชมคิดว่าไง เดินป่าไม่ใส่รองเท้าไม่ใส่รองเท้าคอมแบท รองเท้าทหารปกติก็ต้องใส่ ไม่ว่าที่ไหนก็ต้องใส่ นะฮะ ไม่มีหรอกไม่ใช่ว่าไม่มี รองเท้าหรอกไม่เชื่อนะ ยังไงก็ต้องมี แต่นี่คือนี่เห็นไหมครับ รูปภาพแต่รูปภาพนะเอามา เอามาให้ดูนะท่านผู้ชม คือเขมรทำกับ เป็นเหลี่ยมเขมร แกล้งไป เดินหาทหารไทย จริงๆแล้วนี่เดิน แกล้งเดิน ไปเจอทหารไทยอ่ะอยากยั่วยุนะ อยากถ่ายวิดีโอทหารไทยว่านี่คือ ทหารไทยไปยั่วยุเขาอย่างนั้นอย่างนี้ทหารไทยไปล้ำแดน พื้นแผ่นดินเขาประมาณนี้นะ ให้ชาวโลกได้เห็นนะแล้วก็ลงโซเชียล นะครับแต่ที่ ชาวโลกได้เห็นเขาคงจะรู้นะนี่คือเป็นเกมของทหารเขมร นะครับ ที่ทำมาเพื่อใส่ร้ายป้ายสีทหารไทย นะ แล้วก็ไม่ใส่รองเท้าเนี่ยก็ถือว่า มันผิดผิดปกติของทหารที่จะไปเดินลาดตระเวนนะครับ ในป่าในดง นะใครเขาจะไม่ใส่ รองเท้าเนาะมันก็ต้องใส่ป้องกันตัวเอง นะครับ นี่นะล่าสุด โอ้โห แม่ค้าออนไลน์ชาวเขมรนะฮะ แม่ค้าออนไลน์ชาวเขมรมอบเงินให้ แก่ทหารผู้ที่ถือ อาร์ พี จี นะขู่ทหารไทยหรือว่าจะยิงใส่ทหารไทยนะนี่ล่าสุด ได้ของฝากของเป็นอ่าเป็นของฝากเป็นกาแฟ เอ่อมอบให้ทหารเขมรเนาะ ทาง แม่ค้าออนไลน์หลายๆคนนะ ทั้งมอบเงินให้นะ เหมือนทำแบบ หรือว่าอีกอย่างก็คิดได้ก็คือ อาจจะเป็นการ ทำคลิป สร้าง เพื่อให้ประชาชนเขมร เห็นใจทหารนะ ตอนนี้ก็บริจาคกันเยอะนะทหาร ทหารเขมรได้รับบริจาคจาก แม่ค้าออนไลน์มั่งประชาชนมั่งเยอะเหมือนกันนะครับผม แต่มี อ่าเดี๋ยวมาให้ดูนะฮะ นี่นะท่านผู้ชมชาวเขมร จะซื้อ เสื้อไอ้ชื่อชุดที่ใส่กับโทรศัพท์ใส่หน้าอกอย่างเงี้ย ให้กับทหารเขมร นะฮะโอ้บริจาคกันใหญ่เลยนี่ฮะ ในข้อคอมเมนต์แต่มันจะมี อาจจะผิดกฎ YouTube ลงไม่ได้เนาะ จะมีบางช่วงเนาะ แต่ว่าโป๊แตกอีกแล้วครับท่าน ไหนว่าจะ แบนสินค้าไทย แต่จริงๆแล้วนี่คือ มีคนแนะนำ <laughs> ชาวเขมรด้วยกันแนะนำร้านนี้เลยดีบอก เนี่ยฮะบริษัทอยู่ที่ศรีราชา ร้านค้า <laughs> เป็นของไทยนะฮะนี่แหละครับ ล่าสุดก็
អរគុណ ក្មួយ
บริจาคกันมากมายนะ
ផាន់រង
กะว่าจะแบนของไทยแต่ว่าสั่งซื้อจากไทยไปให้ทหารเขมรนะ
ឧបត្ថម្ភ អ៊ំ មក មកលៀនរៀន
ใช้สำหรับ
ហើយមក មកដល់ដៃ អ៊ំហើយក្មួយ
ถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอเกาะใส่เสื้อนะอย่างนี้
ជូនពរ ក្មួយ ក្រុមគ្រួសារក្មួយរកស៊ីមានបាន បាទសូម អរគុណ។
นะโป๊แตกหลายๆอย่าง เขมรนี่ ตั้งใจตั้งใจจะทำคลิปนะฮะตั้งใจจะทำคลิป มาเพื่อฟ้องชาวโลกว่าที่ ทหารไทย นะ ลุกล้ำดินแดนของเขมรที่แท้ไม่ใช่นะครับ ตรงนั้นก็คือเป็นดินแดนของไทย แต่เขมรล้ำเข้ามาเพื่อปั่นป่วนอยากถ่ายคลิปทหารไทยนะฮะเขมรนี้สุดยอดจริงนะเล่ห์เหลี่ยมมันเยอะนะครับ ไว้ใจไม่ได้จริงๆนะครับผม นี่แหละครับ เดี๋ยวให้ดู คลิปตอนที่ ทหารเขมรเนาะ เนี่ย ไม่ใส่รองเท้า บางคนก็ใส่บางคนก็ไม่ใส่ มันน่าสงสัยไหมล่ะท่านผู้ชมมันเป็นอย่างเงี้ย มีใครทำได้มั่งเนี่ยเออ แต่อย่าลืมจะถ่ายคลิปไทยแต่ลืมว่าตัวเองไม่เนียนทำไม่เนียนไปเรียนมาใหม่เขมรเลยนะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ท่านผู้ชมนะเอามาให้ท่านผู้ชมได้ดูได้ศึกษาดูนะใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็ ลองไต่ตองดูว่ามันใช่ที่ผมพูดหรือเปล่านะครับผม คลิปนี้อาจจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยแล้วแต่ท่านผู้ชมเนาะ ท่านผู้ชมคิดว่าไงก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ของของของบอลาก็ขอตัวไปก่อนนะฮะ นะท่านผู้ชมคิดดูนะ ว่ามันทำเพื่ออะไรนะทหารเขมรสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย